อ๋อ เด็กอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้ อืมเข้าทางเราเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกัน อืม
เอาไว้ตรงตรงไหนดีคะ
เดี๋ยวข้างในข้างในไปไว้ข้างในเนาะโอ้หนักมากเลยครับไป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 ตรงไหนครับเนี่ยข้างในดีกว่าข้างใน
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ ตรงตรงนู้นก็ได้ค่ะตรงนู้นก็ได้ค่ะ
อ๋อครับครับอ่ะโอเค อืมแบบนี้เสร็จแล้วแน่อยู่คนเดียวด้วยเด็กน้อยเนี่ย <laughs>
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ง่วงจังเลยอะนอนดีกว่า
เอ๊ อยู่ไหนกันเนี่ย โอ้โหนัดเพื่อนมาไม่เจอใครเลยสักคนเนี่ยอย่าบอกนะว่าเรามาก่อนคนแรกเนี่ยโอ้โหเรานี่ตรงต่อเวลาจริงๆเฮ้ยเฮ้ยลืมบอกน้องเลยเนี่ยว่าเราออกมาข้างนอกบ้านแย่แล้วต้องโทรไปหาโฟกัสซะหน่อย เอาเอาเอา
นี่เราเผลอหลับไปตอนไหนเนี่ย ใครโทรมา เฮ้ย พี่ฟิล์มโทรมานี่ ฮัลโหลพี่ฟิล์ม
ฮัลโหลโฟกัสฮัลโหล เออเนี่ยโฟกัสวิ่งออกมาทำธุระข้างนอกอ่ะโฟกัสอยู่บ้านคนเดียวได้ไหม
ได้เลยพี่ฟิล์มไม่ต้องห่วง
อ่าโอเคโอเคโฟกัสงั้นเดี๋ยวฟิล์มรีบทำธุระรีบกลับนะโอเคนะล็อกบ้านล็อกประตูให้เรียบร้อยนะโฟกัส
แค่นี้ก่อนนะพี่ฟิล์ม
อ่าโอเคโอเคดีดีดี
ค่ะ
เฮ้ย เอ้าเพื่อน อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคโอเคโอเค
เย้ ในที่สุดเราก็ได้อยู่บ้านคนเดียวอย่างสบายแล้วเราอยู่บ้านคนเดียวนะเราจะทำอะไรก็ได้ งั้นเราพร้อมลุยแล้วงั้นไปเลย
หุย นี่เราก็มาสายแล้วว่าทุกคนต้องรอเราทำงานอยู่แน่เลยอะ
มีความสุขจังเลยอ้าวพี่มิว
เอ้าโฟกัส
พี่มิวมาทำอะไรเนี่ย
หุยพี่มาทำงานสายแล้วทุกคนอยู่ข้างในหรือเปล่า
ทำงานพี่มิววันนี้วันหยุด
ฮะ วันนี้วันหยุด
พี่มิวมาทำไมเนี่ย
โอ้
พี่มิวดูสิข้างในไม่มีใครเลย
โหพี่ก็มาเสียเที่ยวเลยสิวันนี้
โหพี่มิวแต่ไม่เป็นไรนะพี่มิวมามาก็ดีแล้ว
ทำไมอะโฟกัส
โหก็วันนี้นะพี่ฟิล์มพ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน
โอ้ย ดีแต่
ใจอะฮะ
พี่ก็ต้องมีงานต้องทำอยู่ดีอ่ะ
มีงานต้องทำหรอเฮ้ยพี่มิวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้นะโฟกัสอะคุ้มเอง
หึ ดีไหมดี
วันนี้พี่จะได้พักผ่อนไง
อุ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเข้าดูทีวีกันดีกว่า
ไปเร็ว เฮ้ยดูเฮ้ยคนนี้ตลก
โอ้
มีสนุกอ่ะ
พี่ทำได้
ใช่ใส่ที่คาดผมด้วย อืมเฮ้ย ว่าแต่ อืมดูเงียบๆแบบเนี้ยเราหาขนมกินกันไหมโฟกัส
ก็ดีนะพี่มิว
นี่
ว้ายแกะเลยเฮ้ยอ๋อโอเค
แกะเลย เด้อ
กินเลยอุ้ยดูสิ
อุ้ย อืม คนนี้ชื่ออะไรอะ
อืมจบแล้วว่า
อืม
พี่มิว
อืม
นี่เราก็ดูมาหลายคลิปแล้วนะเนี่ย
โอ้ยดูจนไม่รู้จะดูอะไรแล้วว่าโฟกัส
นั่นสิเฮ้ยพี่มิวโฟกัสว่านะเราหาอะไรทำสนุกสนุกกันอีกไหม
เฮ้ยอะไรอะไปสิไปสิ
อืมเฮ้ยงั้นเราไปเล่นน้ำกันไหม
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีมากเลยโฟกัส
ป่างั้นเราไปกันดีกว่าพี่มิว
ไปเร็ว
ไปเร็วมาเร็ว หืม อะไรเนี่ย พี่มิวบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวนี่ก็นานแล้วนะเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
มาแล้วโฟกัส
อะ อ้าวพี่มิว
เอ้า โฟกัสเปลี่ยนชุดมาแล้วเหรอ
เปลี่ยนตั้งนานพี่มิวตอนแรกโฟกัสคิดว่าพี่มิวเข้าห้องน้ำพี่มิวจะเปลี่ยนชุดอะโอ้โหโฟกัสก็รอตั้งนานนะพี่มิว
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยงั้นเดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อน
น่าได้เดี๋ยวโฟกัสรอนะ
เล่นน้ำรอได้เลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวรีบมา
เดี๋ยวเล่นพร้อมพี่มิวแล้วกันเดี๋ยว
โอเคได้ได้
โอเค
ได้
โอ้ไอเราก็คิดว่าเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนชุดที่ไหนได้เฮ้ยงั้นรอก่อนละกัน โหทำไมพี่มิวไปเปลี่ยนเสื้อนานจังเนี่ยรอไม่ไหวแล้วไปเอาของเล่นมาเล่นรอดีกว่า มาแล้วนี่เราจะเอาเป็ดยักษ์มาเล่นในน้ำเอาลงน้ำเลย อืมแล้วก็ขึ้นรอพี่มิวเลยละกัน โอ้สบายจังเลยน้ำเย็นมากเลยอะ มาบนเป็ดดีกว่า
อ๋อ เด็กอยู่บ้านคนเดียวแบบนี้ อืมเข้าทางเราเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกัน อืม
อืม หึ ใครอยู่หน้าบ้านอะ เหมือนมีคนแอบมองอยู่เลยอะ เฮ้ย ก็ไม่มีนี่น่ะ สงสัยไม่มีอะไรหรอกมั้งเขาน่าจะเดินผ่านหน้าบ้านเฉยๆแหละ นอนต่อดีกว่าอู้สบายจังเลย อู้
<laughs> แผนนี้แหละใช้ได้แน่นอน <laughs> สวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับ สวัสดีครับน้องมีพัสดุมาส่งครับ สวัสดีครับน้องครับมีพัสดุมาส่งครับ น้องครับมีพัสดุมาส่งครับ
เฮ้ยคนส่งของนี่นา ใครสั่งของมาเนี่ย ไปรับดีกว่า มาแล้วค่ะ พี่พิมพ์สั่งของอีกแน่เลยเนี่ย
ครับพัสดุครับ
พัสดุมาส่งเหรอคะ
ครับเนี่ยครับเนี่ยครับที่อยู่ที่นี่แหละครับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวส่งขึ้นมาได้เลยค่ะ
อ๋อมันหนักครับหนูหนักครับต้องเนี่ยเดี๋ยวเปิดเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปดีกว่าเนาะ
อะ
มันหนักครับหนักกล่องหนักมากเลยครับหนักมากเลยครับน่าจะยกไม่ไหว
หนักเหรอคะ ก็ก็ได้ค่ะ
เปิดเปิดประตูดีกว่าครับเปิดประตูดีกว่าครับ
พี่พิมพ์สั่งอะไรมาทำไมมันหนักขนาดนั้น แป๊บนึงนะคะ เชิญเลยค่ะ เอาไว้ตรงตรงไหนดีคะ
เดี๋ยวข้างในข้างในไปไว้ข้างในเนาะโอ้หนักมากเลยครับไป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 ตรงไหนครับเนี่ยข้างในดีกว่าข้างใน
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ ตรงตรงนู้นก็ได้ค่ะตรงนู้นก็ได้ค่ะ
อ๋อครับครับครับโอเค อืมแบบนี้เสร็จแล้วแน่อยู่คนเดียวด้วยเด็กน้อยเนี่ย <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวพี่วางตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
ครับได้ครับได้ครับได้ครับครับ
ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้
อ้าวพี่มิว
โฟกัสพี่ขอยืมแว่นตาว่ายน้ำหน่อยสิ
แว่นตาว่ายน้ำพี่มิวอ๋ออยู่อยู่ในห้องน้ำเลยอยู่ในห้องน้ำเลย
อ๋อโอเคได้
โอเคโอเค
อุ้ย
หืม
แต่ว่าโฟกัสพาใครมาเนี่ย
อ๋ออ่าอันนี้คนส่งของพี่มิวพี่พี่พิมน่าจะสั่งของมาเขาบอกของมันหนักอ่ะ
อุ๊ยมีคนโตอยู่ด้วยเหรอเนี่ยนึกว่ามีแต่เด็ก ไม่ได้การแล้วเหรอไปดีกว่าโอ้ย
เอ้า
เฮ้ยนั่นไงพี่ว่าแล้วต้องไม่ใช่คนส่งของแน่นอนโฟกัส
เขาบอกเขามาส่งของอ่ะพี่มิว
เป็นคนแปลกหน้าแน่ๆเลยเกือบไปแล้วไหมล่ะดีนะที่พี่ออกมาทันน่ะทีหลังอะอย่าเปิดประตูให้คนหน้าแปลกนะ
แปลกหน้าพี่มิว
เออใช่ อุ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเราไปเล่นน้ำกันก่อนเถอะ
แล้วพี่มิวไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะ
เออไม่เป็นชุดก่อนนะ
โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวหนูไปรับหมดเลยนะน้ำเย็นมากเลยอ่ะพี่มิวเปลี่ยนชุดเร็วๆนะ
โอเค
เย็น
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน